พี่น้องเป็นดงอยู่พุ่นน่ะเฮ้ยยายอ่อนซ่อนคักพี่น้องเอ้ย มาเด้อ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 จ้ามาเด้อจ้า น้องแพทน้องจอยตา ยายตาพาเลาะมาเด้อ เบิ่งเขาเจ้าอันสิโดดน้ำบ่พี่น้องพุ่นเด็กน้อยมันเล่นน้ำแหมเขาบ่หนาวบ่พุ่นน่ะ สะพานเห็นบ่จ้า <laughs> ลมแห้งๆเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้ ไปไปเบิ่งกอนั่นพี่น้อง พี่เบิ่งกอนั่นสูงจนเทินที่พุ่นน่ะแต่มันออกดอกแล้วเด้ อุ้ยพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะเต็มเลยพุ่นน่ะ เต็มเลยพุ่นน่ะเห็นบ่ เต็มคะน้าทะเล ยายถ่ายรูปก่อนเด้อจ้าเด้อย่านลืมอันนี้ เบิ่งแน่พี่น้อง กอนี่ก็งามคือกันจ้ะพี่น้อง อืม งามคักงามแน่ แม่ก็สิเลือกเอา เบิ่งแน่พี่น้อง เบิ่งแน่จ้า คือผักคะน้าบ้านเฮาเลยแม่จ้า ยายจะเพชรหมูมะนาวพี่น้อง เบิ่งแน่แป๊บเดียวเต็มตะกร้าแล้วสองสามต้นนึงนี่ อืม นี่จ้า มันซ่อนเนาะพี่น้องเนาะมันซ่อนคักเนาะพี่น้องเนาะอุ้ย อุ้ย แตกระแหงเต็มเลยจ้ะมันแตกออกมา อือเอาแบบใดดีนี่ ห้อยเขามาเก็บหลายเลยพี่น้อง จนมันปงแหนงออกมาบักยาวหนึ่ง นี่จ้ะเห็นบ่ งามงาม งามคักงามแน่ เต็มตะกร้าแล้วแหนงมันใหญ่จ้ะพี่น้อง ยายก็จะเอาก้อนนี้จ้ะพี่น้อง นี่ งามคักงามแน่ ยายสิหักเอาบอกว่ามันสิหักได้บ่จ้ะ อุ้ยกรอบกรอบกรอบเลยพี่น้อง ปาด เบิ่งแน่ยอดดิเบิ่งแน่เบิ่งแน่ <laughs> ยายอยากไห้ยายอ่อนซ้อนแห้ง เฮ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องพี่น้องก็อยากอยากให้พี่น้องมาเก็บน้ำเด้จ้า เบิ่งแน่ อุ้ยอ่อนซ้อนน้ำยายบ่จ้า เออเบิ่งแน่นี่เสียงหากบ่จ้า ปาด ฮึ เอ้ย เอ้ย เนี่ยเขาเจ้าหักไปเบิดแล้วจ้ะหยอดใหญ่ๆอวบๆมันนี่อันนี้ อืม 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 นี่จ้า มึงแน่จ้าเห็นบ่ คุณ เต็มเต็มเต็มอีหลีเด้อพี่น้อง พุ่น อืม อันนี้มันเป็นดอกแล้วจ้ะ เนี่ย ดอกอันย่าเห็นดอกมันคือจังเขาเจ้าขายอยู่ในห้างเลยเลยจ้ะพี่น้อง นี่คืออยู่ เห็นบ่คุณเขาเจ้าเด็ดยอดยอดมันไปแล้วจ้ะพี่น้องพุ่น พุ่นเขาเจ้าเด็ดยอดมันไปพุ่นเห็นบ่ อืม งามแฮงยายสิเอาตัวใดดี <laughs> ยายจะเอาตัวใดดี ยายจะเอาตัวใดดี พี่น้องดงข้างหน้าแต่มองนี่เขาเจ้าเก็บยอดใหญ่ๆมันไปเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง เนี่ย อันนี้ต้นนี่ เขาเจ้าเก็บอันใหญ่ๆไปเบิดแล้ว นี่ยายก็จะเอาต้นนี้จ้า นี่ นี่เห็นบ่ ปึ๊บ นี่ นี่จ้ะ เอาตัวนี้ก็พอ ตัวนี้ตัวนี้แต่อวบพี่น้อง อวบเบิดแล้วจ้ะแถวนี้โอ้ย เนี่ยเขาจะเอาเก็บใบมันไป ส่วนมากคนแน่นก็จะเก็บใบมันแนวนี้มั้ง เก็บใบอ่อนๆมันนะจ้ะ นี่ดอกมันนี่ อยากจะเอาดอกมันนี่ละจ้ะ เพราะว่ามันเป็นมันเป็นต้นเนาะจ้ะมันมันจังใดมันก็ขึ้นมาคือเก่าแหละ ยายเห็นต้นมันแล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนั้นแหละจ้ะ เดี๋ยวมันตายไปมันก็จะขึ้นมาใหม่สินะจ้ะพี่น้องมันเป็นตอมันเป็นอันเงาอยู่นั่น อืม เลือกอ่อนๆมัน เบิ่งแน่พุ่นนะพี่น้อง อันนี้ยายก็จะเอาแต่ดอกอัน อื้อ ครึ่งเดียวกับพ่อจ้ะ อืม อืม นี่ หาเอาแต่แหนงมันก็พ่อนี่ อือ อือ อืม อืม งามคักงามแน่ อืม เต็มตะกร้าแล้วพี่น้อง เก็บเพิ่นได้หลายเลย เบิ่งแน่จ้ะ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  ปุ่นปุ่น อืมมีแต่กอใหญ่ๆทั้งนั้นเลยจ้ะพี่น้องพี่น้อง ปุ่นน่ะเห็นบ่ มีแต่กอใหญ่ๆ นี่กอนี่เขาก็เก็บยอดใหญ่ๆมันไปเบิดแล้วจ้ะพี่น้องพี่ยอดกลางมันเขาเจ้าเก็บไปเบิดแล้วอุ้ยมีแต่อันงามๆพี่เขาเจ้าเก็บไป อุ้ย งามคักงามแน่ นี่ยากระทะเอาตอนอ่อนมันสิจ้ะพี่น้องคุณ ยอดใหญ่มันเขาเอาไปแล้วจ้ะ ยากจะเอาแต่ตัวนี้แหละจ้ะพี่น้อง มันหลายอยู่ นี่จ้ะตัวนี้ก็สวยจ้ะพี่น้องเห็นวะ งามคักงามแน่จ้ะพี่น้องเอ้ย หนวดอ่อนๆมันยายจะเอาใบอ่อนๆมันนั่ง นี่ ใบอ่อนๆแบบนี้ กึบ กรอบคักขนาดเลย ใบ ใบอ่อน เดี๋ยวเอาใบอ่อนๆ อันนี้เป็นดอกแล้วพี่น้อง งามแฮง โอ้ย อืม เขาเจ้าเก็บไปเบิดจ้ะอันอันอันใหญ่ๆมันแหมจ้ะพี่น้อง เขาหาไปเบิดเลย นี่ ต้นนี้ก็งามจ้ะพี่น้องอืม อืม งามคักงามแน่ ต้นนี้บ่ต้องบ่มีไผเก็บดอกจ้ะ อืม อือ เบิ่ง เบิ่ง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  อืม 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 อืมอืม อืม ได้ยินเสียงบ่จ้ะพี่น้อง ได้ยินเสียง ยินเสียงบ่จ้า นี่ อุ้ยอ่อนซ้อนหลาย โอ้ยออนซอนเด้พี่น้อง ทะเลก็งามงามหม้องนี้ งามคักอีหลีทะเลหม้องนี้ พุ่นมีไปสุดไปพุ่นเบิดเลยพุ่น อืมบรรยากาศทะเล งามเนาะจ้ะเนาะพุ่น อุ้ย หินก็งาม น้ำใสดีดีจ้ะ บ่เคยเห็นคะน้าทะเลหลายคักหลายแน่ปานนี้ อุ้ย แต่เขาเจ้าเก็บไปหลายคือกันจ้ะพี่น้อง เบิ่งพุ่นทะเล เป็นตามีหอยแถนอนี่เนาะมีหอยบ่นอขันน้ำมันลงนี่ เป็นตามีเนาะ ยายว่าเป็นตามีหอย ยายบ่ได้ย่างไปทางไหนเด้อจ้ะอยู่แค่รอบๆนี่นึงนี่มันหลายคัก ทั้งพูนยายก็บ่ได้ย่างไปอยากย่างไปอยู่จ้ะ